สวัสดีครับ ผม ติ๊กคำแสดครับ ไม่ใช่ติ๊กเจษฎาพรนะครับ วันนี้จะมีครอบครัวหนึ่งมาร่วมกิจกรรมกับเรา ชาวคำแสด activity สุดมันในจังหวัดกาญจนบุรี และวันนี้ครับ เราจะพาท่านผู้ชม เข้าไปร่วมสัมผัสกิจกรรมข้างใน พร้อมกับครอบครัวครอบครัวนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ตามเรามาเลยครับ ความสนุกที่หนึ่ง Thunder Hawk หรือบ้านผมเรียกว่าโรยตัว สนุกมากครับ เฮ้ย ปลอดภัยครับ กิจกรรมที่สองถ่อแพ สนุกมากครับ อ้าวทำไมแพไม่ไปอ่ะ
จะไปได้ไงแล้วนั่นมันทางขึ้นนั่นมันทางขึ้น
โอ้ยโอ้ย ไม่บอก ความสนุกอย่างที่สาม ยิงธนู ครอบครัวมือสมัครเล่นครับ ผมมืออาชีพ อ้าวหลุดอีก มืออาชีพครับมืออาชีพครับ โอ้หลุดโทษทีครับ ตัวจริงครับ และนี่ก็คือกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของคำแสดริเวอร์แควรีสอร์ทของเรานั่นก็คือ
แหลกปองแหลกปอง
ไม่ใช่ ไม่ใช่ กิจกรรมล่องแพเปียก กิจกรรมตรงนี้รองรับลูกค้าได้ถึง 200 ท่านเลยนะครับ และวันนี้เราก็มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ เราจะตามไปชมกันว่าครอบครัวนี้มีความสุขกับกิจกรรมนี้ขนาดไหน ตามมาครับ ครับแล้ววันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ครอบครัวที่อยู่กับเราตลอดเวลาครึ่งวันของวันนี้ว่า กับกิจกรรมดีๆที่คำแสดริเวอร์แควรีสอร์ทแอนด์สปาจัดไว้ให้เนี่ย adventure เนี่ยวันนี้เขารู้สึกยังไงกันบ้าง คุณพ่อครับวันนี้เป็นยังไงบ้างครับกับกิจกรรมวันนี้ฮะ
สนุกมากเลยครับผม แล้วก็ส่วนภรรยาชอบในเรื่องของทุ่งปอเทือง
ทุ่งปอเทืองสวยอาราม
ครับ สวยอารามแล้วได้ถ่ายรูปเซลฟี่กันทั้งครอบครัวเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของตัวน้องน้ำมนต์เองชอบในเรื่องของตอนที่จะถึงแล้วมีน้ำสะอาดใสๆให้เล่นไม่ยอมเลิกเลยครับ
ครับ ในเรื่องของกิจกรรมล่องแพเปียกหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหเป็นครอบครัวที่น่ารักมากขออนุญาตสัมภาษณ์คุณแม่แล้ววันนี้รู้สึกยังไงครับ
ค่ะ ค่ะก็มีความรู้สึกว่ามาคำแสดแล้วตื่นเต้นมากค่ะได้ทั้งความประทับใจนะคะ แล้วก็ความสนุกสนาน แล้วก็พื้นฐานสำคัญเลยค่ะ ก็เป็นพื้นฐานของสถาบันครอบครัวเนาะก็เราก็ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็มีความสุขมากๆเลยค่ะวันนี้
ครับผมและก่อนจากกันวันนี้ครับขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการครับคำแสดริเวอร์แควรีสอร์ทแอนด์สปากาญจนบุรีครับมากาญจนบุรีครั้งใดนึกถึงคำแสดริเวอร์แควรีสอร์ทแอนด์สปา 034631443-9 และที่พลาดไปไม่ได้นะครับต้องขอกราบขอบพระคุณ GM นะครับ General Manager ของเราคุณนิติพัฒน์เถื่อนสุริยะนะครับ